กลับเข้าสู่ช่วงนี้แล้วค่ะกับ On the Tee On the Green นั่นเองนะคะ วันนี้ On the Tee มีใครมาแนะนำอะไรดีๆคะ
ก็เป็นซีรีส์ต่อมานะครับของโปรบที่มีชื่อว่าสิบจากรอย The Series ภาค 3.2
เน้นนะว่า 3.2 คือพี่แกแบ่งเวอร์ชั่นเยอะมาก
เดี๋ยวนี้
ต้องดูดีๆ และติดตามให้ครบนะคะ
คือทีมโปรเราเขาฉลาดนี่เลยคิดมาตอนหนึ่งนะแล้วก็ซอย
ค่ะ ค่ะ แล้วแบ่งซอยยิบยิบ
ได้เดี๋ยวนี้หากินอย่างนี้เลยนะ
โอเค แต่ได้ความรู้ทุกตอนทุก
ได้ความรู้
part ทุกแบบจุดไหนก็จุดนั้นเลยนะแต่เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเป็นอะไรยังไงเนาะ
ใช่ ตอนนี้มีชื่อว่าไดวอดไปทางขวา
นี่ไงแสดงว่าต้องมาแก้ divot กันแหละเดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะ แต่ว่า on the green แล้วค่ะโปรแจ๊บวันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ผมเข้าใจว่าโปรของรายการ
ค่ะ
Club 18เนี่ยต้องเป็นแฟนเรื่องหมัดเทพเจ้าดาวเหนือเคนชิโร่แน่นอน
ค่ะ โอ้ ดูการ์ตูนกันด้วยนะ
เมื่อก่อนมีเรื่องหมัดดาวเหนือ7หมัดดาวเหนืออะไรเนี่ยตอนนี้เป็นโปรเบนมีชื่อว่าตอน6ดาวใต้
ค่ะ
โอ้โห
<laughs> ใช่เลยอ่ะเรียกว่าใช่เลยแล้วแหละ
ใช่เลยแหละ ดาวเหนือดาวใต้และดาวใต้6 คนด้วย6หมัดศักดิ์สิทธิ์ดาวใต้ผมจำได้นั่นน่ะสิคืออะไร
แล้วมันคืออะไร อ๋อ นั่นน่ะสิน่าสนใจแล้วนะคะ
นะ
เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยเรางง
ไปดูกันดีกว่า
อย่าปล่อยท่านผู้ชมงงไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟ Vintage Golf Club นะครับอยู่กับโปรนพ นพกุลวงหล่อครับ นี้เราอยู่ในซีรีส์สิบจากรอยนะครับเดินทางมาถึง
อืม ใช่ครับ
part 3.2 โอ้โหเดินทางมาไกลนะ
นะ เดินทางมาไกลแล้วครับ
แต่ทำไมต้องมีจุดอะครับโปรนพ <laughs> ครับผม
ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับสัปดาห์ที่แล้วคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงรอย divot ที่มีลักษณะออกไปทางซ้ายมากเกินไปแล้วเนื้อหาค่อนข้างเยอะผมก็เลยแบ่งเป็นออกไปทางซ้ายมากเกินไปนะครับกับวันนี้ออกไปทางขวามากเกินไป
ครับผม ก็คืออยู่ใน part ที่รอย
อืม
divot ไม่ตรงนั่นเองนะครับโปรนพ
ใช่
ว่าสัปดาห์ที่แล้วเรารู้ไปแล้ว 3.1 รอย divot ที่ซ้ายเกินไปเนี่ยเป็นยังไงสาเหตุเกิดจากอะไร
ใช่ ครับ
check point ตรงไหนครับ
อืมใช่ครับ
วันนี้เนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รอย divot ที่มีลักษณะออกไปทางขวามากเกินไปเนี่ยนะครับรอย
ครับผม
divot แบบนี้นะเราสามารถดูได้ก่อนนะครับแล้วก็ลองสังเกตดูว่าลักษณะ flight ball ของเราเนี่ย เป็นแบบที่ทำให้เกิดรอย divot แบบนี้หรือเปล่านะครับสังเกตง่ายๆครับรอย
ครับผม
divot ที่ออกไปทางขวามากเกินไปนะลูกที่ออกไปนะแน่นอนจะพุ่งไปทางขวา นะครับตามรอย divot เลยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเมื่อลูกพุ่งไปทางขวาแล้วจะเลี้ยวกลับมา
ครับผม ครับผม
ก็คือแนวรอย divot แบบนี้เนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าเรามี การสวิงที่เป็นลักษณะ in to out มากเกินไป
อืมหรือมาจากด้านในนั่นเองครับผม
มาจากด้านในมากเกินไป แล้วก็รอยโดดแบบนี้นะครับ จะมีคุณลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับที่มาพร้อมกันเลยก็คือส่วนใหญ่แล้วหน้าไม้มักจะปิด
ครับ อา
นะครับ นะครับ เพราะว่ารอยโดดที่มีลักษณะพุ่งไปทางขวาเนี่ยถ้าเกิดว่าหน้าไม้เรา square หรือว่าหน้าไม้เราเปิดเนี่ยลูกจะออกไปขวามากเกินไป
อืม
นะครับทางนักกอล์ฟก็เลยจะมีการชดเชยวงสวิงเนี่ยด้วยการทำหน้าไม้ให้มันปิดนะครับเพื่อลูกจะได้เลี้ยวกลับมาแต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเลี้ยวมากเกินไป
อืม ครับผม
นะครับแล้วลูกที่พุ่งออกไปเนี่ยก็จะไม่ลอยลูกจะต่ำๆเมื่อเรารู้แล้วว่ามันมี2สาเหตุหลักๆ
อืม ครับผม
ก็คือ 1 แนวทางการสวิงนะครับ
ครับผม
กับ 2 หน้าไม้ที่มันปิดนะเราก็มาเช็ค
อืม
2 จุดเหมือนเดิมคล้ายๆกับตอนที่แล้ว
ครับผม
นะครับก็คือ 1 เช็ค หน้าไม้นะครับก่อนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะนักกอล์ฟที่มีลักษณะรอยโดดแบบนี้นะมักจะมีหน้าไม้ที่ปิด ดังนั้นเรามาดูในช่วง take away ก่อนนะครับส่วนใหญ่แล้วหน้าไม้ที่ปิดในช่วง
ครับผม
take away เนี่ยมักจะมาจากการที่หมุนหัวไหล่มากเกินไป หมุนตัวมากเกินไปนะครับคือบางคนเนี่ยเรียนกอล์ฟมาโปรบอกให้หมุนตัวเยอะๆนะครับจะได้สร้างเกลียว
อืม ครับผม
จะได้ตีได้ไกลขึ้น
อืม ครับ
แต่ลืมไปว่าการทำงานของข้อมือและแขนก็มีส่วนสำคัญไม่แพ้กันในวงสวิง ง่ายๆครับเวลาที่ท่าน backswing ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีลักษณะหน้าไม้ที่ปิดให้ลองเช็คการหมุนของหัวไหล่ก่อนนะครับ
ครับผม
ว่าท่านมีการหมุนของหัวไหล่ที่ขนานพื้นมากเกินไปหรือเปล่า นะครับถ้าเกิดลักษณะหมุนหัวไหล่ขนานพื้นมากเกินไปเนี่ยมีแนวโน้มที่หน้าไม้เนี่ยจะลากโดยที่
อืม
ไม่มีการเซตข้อมือขึ้นมา ให้ลอง ทำการเซตข้อมือให้ไวขึ้น
อืม
คือให้มีความรู้สึกว่าเหมือนเราโยนปลายไม้ขึ้นฟ้า
ครับผม
นะครับให้ปลายไม้นะครับชี้ขึ้นฟ้าในขณะที่เรา take away
อา
ควบคู่ไปกับการหมุนตัวหมุนไหล่นะครับหน้าไม้ก็จะ
อืม
square มากขึ้น พอเราเช็คตรงนี้ได้ปั๊บเหมือนเดิมไปเช็คที่ตำแหน่งสูงสุดของวงสวิงนะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าท่านเหวี่ยงขึ้นไปอย่างนี้แล้วนะครับหน้าไม้เนี่ยที่ตำแหน่ง top ของ backswing ก็ควรจะ square นะครับนั่นก็คือหน้าไม้ควรจะขนานกับหลังแขนซ้าย
อืม ครับผม
นะครับถ้าเกิดเช็ค 2ตำแหน่งนี้แล้วนะครับหน้าไม้ square ลูกที่ออกไปเนี่ยเวลาเราตีเนี่ยถ้าแนวเรายังเป็น in to out อยู่ลูกจะพุ่งออกไปทางขวาโดยตรงละ
อืมทื่อๆเลยครับผม
นั่นแสดงว่าท่านผ่านมา 1 ลำดับแล้วแก้ไขมา 1 ปัญหาละปัญหาที่
ครับผม
2 ลักษณะการสวิงที่ in to out มากเกินไปเนี่ยนะครับมักจะมาจากการที่เวลา ตี driver เนี่ยนะครับเราพยายามที่จะตีให้มันให้เสยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราตีเสยเนี่ยมักจะมา
ครับ อ๋อครับผม
พร้อมกับแนวสวิงที่เป็น in to out นะครับแต่ว่า
อืม
ลืมไปว่าเวลาเราตีเหล็กสั้นเนี่ยถ้าเราสวิงแบบนั้นเนี่ยนะครับผลที่ได้เนี่ยจะกลายเป็นจากดีจะกลายเป็นเสียเลย
อืม ตรงกันข้ามเลยครับผม
นะครับงั้นให้ซ้อมนะครับโดยให้ใช้เหล็กสั้น
ครับ
นะครับให้ซ้อมอาจจะเป็น sand wedge gap wedge pitching wedge ก็ได้นะครับแล้วก็ให้ซ้อมโดย
ครับผม
ให้ยืนตีนะฮะ
อืม
แล้วก็ให้เท้าทั้งสองข้างเนี่ยอยู่ติดพื้นไว้ตลอดทั้งวงสวิงนะครับแม้กระทั่งจบวงนะครับห้ามเท้าสองข้างขยับนะครับการทำแบบนี้จะลดการทำงานของช่วงล่างลงนะครับแล้วก็จะปรับ
ครับผม อืม ครับผม อืม
plane ที่ลงมาเนี่ยให้ชันมากขึ้น นะครับ
อืม
การทำงานของลำตัวลำดับของ timing ก็จะดีขึ้นแนวที่ได้เนี่ยก็จะ
อืม
ชันขึ้นกับอีกจุดหนึ่งจุดที่3 นะครับจุดถ้าเกิดว่าแนวยังออกขวาอยู่นะครับ
ครับผม ครับผม
ให้ลองเพิ่มตรงนี้ครับให้ลองเพิ่มการหมุนของลำตัวตอนช่วง Impact ผ่าน Impact ไปแล้วจบวง
ครับผม
ให้หมุนลำตัวเนี่ย ไปหาเป้าหมายให้มากขึ้นหรือแม้กระทั่งหมุนให้ไปทางซ้ายของเป้าหมาย
อืม ครับผม
ครับนี่ก็จะเป็นการช่วยให้แนวไม้เนี่ยลงมาได้ plane ที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นมี
อืม
3 จุดนะครับที่ต้องทำร่วมกันคือ1นะครับ
ครับผม อืม
เช็คการ take away
ครับผม
นะครับว่าถ้ามีการเซตข้อมือกับการหมุนตัวที่ พอดีกันหรือเปล่า
ครับ
นะครับรวมไปถึงเช็คตำแหน่ง top ของ backswing
ครับผม
อันที่2นะครับช่วง downswing ให้ทำ drill นะครับโดยใช้เหล็กสั้นเนี่ย ตีนะครับยืนเท้าอยู่กับพื้นตลอดทั้งวงสวิง
ครับ
แล้วก็ 3 ให้หมุนลำตัวช่วงบนจนจบวงนะครับให้มากขึ้น
อืม อืม
นะครับก็เป็น 3 จุดหลักๆ
นี่ก็เป็น 3.2 นะครับว่าเนื้อหาเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่มี
ใช่ครับ
divot ออกขวาลูก draw มากเกินไปนะ
ก็นี่ก็คือเป็นรอย divot ที่ท่านกอล์ฟเนี่ยสามารถลองไปสังเกตตัวเองดูก่อน
ครับผม
นะแล้วเราก็มาสืบจากรอยดูว่าเราเป็นแบบไหนก็เท่ากับว่าเราเดินทางมาครบ3ตอนละ
อืม ครับผม
เหลือตอนสุดท้าย
ครับผมอันนี้ก็เป็นสืบจากรอยนะครับน่าสนใจมากท่านนักกอล์ฟแต่ละแบบก็จะมีรอย divot ที่ต่างกันนะครับก็ไปสืบตามที่ปนพบอกได้เลยนะครับยังไงท่านผู้ชมก็ห้ามพลาดนะครับสืบจากรอยในตอนต่อไปน่าสนใจมากนะครับทั้งหมดนี้คือช่วงของ
ใช่ครับ
On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Green ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟ Vintage Golf Club นะครับอยู่กับโปรเบนอภิชาติกมลธรรมณระนองครับผม วันนี้เราอยู่ที่กรีนซ้อมพัตต์นะครับตอนนี้มีวงกลมเป็นเหมือนสายสิญจน์พระอาจารย์อยู่ตรงนี้นี่คืออะไรครับโปรเบน
ใช่แล้ว วันนี้เราจะเล่นเกม
ครับผม
ที่เกมว่า6ดาวใต้
โอ้โหเป็นเกมในการซ้อมพัตต์
ใช่ครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างเลย
คราวที่แล้วมี 7ดาวเหนือมาแล้วใช่ไหม
ครับผม
คราวนี้6ดาวใต้
หกดาวใต้เป็นยังไงครับโปรเบน
6ดาวใต้คือว่าเราจะวางไว้ประมาณ1พัตเตอร์นะครับความยาวของลูกนะครับ
ครับผม ประมาณ3 ฟุต
3 ฟุตให้
ครับผม
รอบประมาณ6จุดแล้วกัน
ครับผม
นะครับ จากนั้นเราจะแข่งกันพัต
ครับผม
ถ้าสมมติเชนพัตก่อนแล้วลงถูกไหมครับ
ครับผม
แล้วก็พี่พัตลูก2 ลูกไหนก็ได้นะเลือกกันเอง
ครับผม ครับผม
ถ้าพี่พัตไม่ลงแปลว่าเชน1 up
อ๋อโอเคครับเหมือน match play เลย
ทำทั้งหมด ใช่ทำทั้งหมด2ครั้ง
ครับผม
ใครถึง6แต้มก่อนชนะ
อ๋อก็คือเล่นกี่รอบก็ได้ใครได้6 แต้มก่อนชนะ
กี่รอบก็ได้ใครได้ 6ก่อนชนะ
ครับผม
ทีนี้ทำไมถึงต้องมาซ้อม short game แบบนี้
ครับผม
เพราะส่วนใหญ่เวลาที่เราเล่นกันเองเนี่ย
ครับ
พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บเฮ้ยผม give ให้แล้วกัน
ส่วนมากจะแบบถ้าเล่นกับเจ้านายอะไรเงี้ยครับ
น่ะ แค่ give ครับเลยเงี้ย
ใช่ครับประจำครับเล่นกับเจ้านายเพื่อสร้างบารมีให้ตัวเองครับผมจะเอ้ยให้แล้วให้แล้ว
ให้แล้วให้แล้วแต่จริงๆเนี่ย
ครับผม
ระยะแค่นี้ระยะขาสั่นเหมือนกันนะ
ครับผม
ถูกไหมครับเพราะผมอยากให้พัดจนลูกมันลงหลุมทุกครั้ง
อืม
แล้วฟังเสียงที่ลูกมันลงหลุมอ่ะ
ครับผม
อันนั้นนะควรจะฟังแล้วเก็บไว้ในส่วนลึกๆของหัวใจ
อืม อันนี้จริงจังหรือว่าจริงจังใช่ไหมครับ
จริงจัง จริง
อ๋อคือไม่ต้องไปสนใจว่าไม่ต้องพยายามที่หันไปมอง
ๆใช่
คือพัดแล้วฟังเสียงอย่างเดียว
ฟังเสียงลูกมันลงหลุมยังไงกิ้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 งอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้ตรงนั้นมันจะมีส่วนให้เราความรู้สึกในใจเราเนี่ยไปอยู่ที่เป้าหมายได้
ครับผม อืมแล้วการพัดหกมุมอย่างนี้นี่ก็มันก็ยังช่วย
ใช่อีกอันนึงคือช่วยเรื่อง slope
อ๋อครับผม
นะครับสมมติเราไปตั้งที่ที่มันไม่เรียบมากอย่างเงี้ย
ครับผม
นั้น6มุมเนี้ยจะเป็นเดี๋ยวขึ้นเนินเดี๋ยวลงเนินซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายใช่
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา ถ้าไปอีกมุมหนึ่งก็ตรงกันข้ามแล้ว
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลาเล่นไม่ต้องเล่นหลุมเดียวก็ได้นะฮะเล่นหลายๆหลุมก็ได้
ครับผม อืม
จะได้รู้ slope ของหลายๆอย่าง
ครับผม
เราจะได้ฝึกจะได้รู้ว่าเราถนัดซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายด้วย
ครับผมหรือว่าอย่างนี้ถ้าเรามาคนเดียวก็อย่างนี้คนเดียวก็ได้
อย่างนี้คนเดียวก็ได้
เล่นกับตัวเองนะว่า
เล่นกับตัวเองก็ได้
ควรจะลงหมดไหมพวกเป็นแบบนี้
ควรลงหมดครับถ้าไม่หมดเอาออกมาแล้วก็พัดใหม่
อ๋อครับผมเพราะว่าจะได้รู้พบจริงๆระยะ3ฟุตนี่เป็นระยะที่ไม่ควรหลุด
ไม่ควรหลุดแล้วใช่ครับ
ครับผมอย่างนี้ถ้าจิมฟูลิกเล่นกับลุคโดนัลนี่
จบเลย
อาจจะไม่มีแต้ม
<laughs> คือยันกันไปเรื่อยๆนะ
ทั้งวัน ยันกันไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่หรือว่าระดับผมนะก็แน่นอนครับเกิด6แต้มแน่นอน หลุดง่ายๆเลยรู้สึกผมยังรู้สึกว่าไกลเหมือนกันนะครับ
ดูไหม ไกลไหม
ไกลสำหรับผมไกลอยู่ครับ ถ้าเป็นผมนะผมไม่มีใคร give ให้ผมนะ
จริงเหรอ
แต่ผม give ให้ทุกคนเลยนะ สร้างบารมีแต่ไม่มีบารมีเลยเพราะไม่มีใคร give ให้
โอเค
ครับผมก็เป็นอีกดีลหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเบนแล้วก็ซ้อมด้วยสนุกด้วยหรือว่าถ้าไม่มีเพื่อนมา
ครับ ซ้อมเองก็ได้
ซ้อมเองก็ได้ก็ได้รู้ slope ทั้งหมด
ใช่
วันนี้ต้องขอขอบคุณโปรเบนมากครับผม
ใช่ยินดีครับ
ทั้งหมดนี้คือช่วงของ On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ
โอ้โห เป็นยังไงล่ะ ใครที่บอกว่าชอบ
อืม
divot ไม่ตรง วันนี้เนี่ยเป็นไงได้ความรู้เลยนะ
ใช่ คือบางครั้งเราไปออกรอบแล้วลี่เล้ง
ค่ะ อืม
เราไม่มีคนมานั่งถ่ายวงสวิงให้ดูว่าเราผิดอะไร
ค่ะ
วิธีที่การที่จะสังเกตง่ายนอกจากสังเกตผลงานที่ตีไปแล้วไม่ตรงตีไปไม่ถึงบ้างเนี่ย
ค่ะ
คือดูรอย divot
อืม
นะพอเรารู้รอย divot แล้วชี้ไปขวาเนี่ยคืออาการอะไรเนี่ยเราจะได้แก้ถูก
ค่ะ อ่า
บางครั้งเราเดาไปนะมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
การที่เราดู divot เนี่ยมันสามารถทำให้เราวิเคราะห์ตัวเองได้ว่าเราผิดอะไรครับ
ค่ะ ก็วันนี้ก็สามารถเอาเทคนิคตรงนี้นะไปฝึกแก้ divot ของตัวเองให้ตรงได้นะใช่ค่ะ
ใช่และที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับตอนหน้าภาค4 part 4 divot อยู่หน้าลูกหลังลูกมากเกินไปคนเป็นกันเยอะ
อืม
แล้วไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงติดตามพลาดไม่ได้เด็ดขาด
ค่ะ โอ้อันนี้น่าสนใจมากๆเนาะแต่สำหรับ
อืม
On the Green วันนี้ก็ไม่แพ้กันนะสนุกสนานเลยทีเดียวฝึกเล่นกันเป็นเกมซะอย่างนั้นเลย
อืม ใช่คือ
อืม
การพัตต์เป็นการซ้อมที่ถ้าไม่มีเกมน่าเบื่อ
ค่ะ น่าเบื่อวันๆจะให้มายืนพัดลูกทั้งวันเนาะ
อืม ได้ ทำไมคนเวลานักกอล์ฟสมัครเล่นชอบไปซ้อมชอบไปหวด
ค่ะ
driver เปี้ยงป้างเปี้ยงป้างเสียงมันไงเสียงเพราะแต่ถ้าเกิดว่าพัตต์แล้ว
อืม แต่ถามว่ารักตรงไหม
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าพัตต์แล้วมีเกมเล่นอย่างเกม6ดาวใต้ของโปรเบนเนี่ย
ค่ะ อืม
จะทำให้การซ้อมพัตต์สนุก
เผื่อมีแฟนไปกันสองคนนี้ได้เลยนะ เพราะว่าอันนี้เขาสำหรับเล่นสองคนพอดีเลย
ทำไมทะเลาะกันก่อน
เออนั่นน่ะสิเนาะเอออันนี้จริง
นะ <laughs> ใช่ไหม
ยังไงก็ลองเล่นดู
ใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดว่ายังไงกลัวทะเลาะก็ชวนเพื่อนไปแล้วกันค่ะจบปัญหาเนาะเอาล่ะแต่สำหรับช่วงหน้านะคะ
ครับ
มีสิ่งดีๆรออยู่อย่าพลาดค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ